มื้อนี้ก็มาหาเก็บเห็ดอยู่ป่าครับ เพราะว่าเห็ดออก ก็บ่เคยมาหาดอกครับ มื้อนี้ก็ลองมาหาเบิ่งนำเขาครับ สิเห็นบ่ครับ สิหาเห็ดเห็นบ่ พาพี่น้องไปลุ้นไปเบิ่งนำกัน ไปหานำกันนะครับ ครับ ครับ นี่ก็มาหาเก็บเห็ดนะครับ
ฮะ แม่น
กำลังเคลียร์หาอยู่
โอ้ สามสิบพ่อกับพี่น้องเด้อ สาวบอล
เคลียร์ปิ่นทองแล้วครับ
นี่ นี่
นี่ ครับ เห็นอีกแล้วครับ
ตาได้ตั้งตาฟางก็มูเถอะ
เป็นเห็ด เป็นหยัง
เห็ดเผิ้งขาวนี่ โอ้ มันเริ่มเปื่อยแล้วเกิน
ครับ ตอนนี้ก็เริ่มเคลียร์แล้วครับ เริ่มเห็นแน่แล้ว ครับ นี่ก็ตื่นเช้ามาก็มาหาเคลียร์ใบตองหาเห็ดครับ
เห็ดเผิ้ง
ครับ นี่ก็สองดอก
ไม้นี่ ไม้
นี่ก็ต้องเคลียร์หานะครับ คันบ่เคลียร์หาก็บ่เห็นดอก สองดอก โอ้ พ้ออีกแล้วครับ โอ้ย มีแต่ดอกจูมหน่อยๆ ครับ
แต่จูม
เอาหน่อยๆ แต่เอา
แม่ เอาไว้ เอาไว้
ครับ ตอนนี้ก็ โอ้ เต็มป่าเต็มดงเลยครับ ออกหาเห็ดครับ เห็ดก็บ่ค่อยออกดอกครับ ออกมาหนึ่ง เออ ครับ นี่ก็พ้ออีกแล้วเนี่ย โอ้ จังหวัดเขา
เก่าก็ลุง
เก่า
แม่น
เอาไปเฮ็ดเชื้ออยู่ป่ายางเฮานี่ เออ เสียดายเนาะ ดอกงามๆ เลย ครับ เบิ่งเป็นได้ล่ะครับนี่ งามๆ เลย มีแต่ดอกงามๆ เลยครับ
เออ ได้สองหมู่นี่แหละ
มันเป็นหมู่ มันอยู่อย่างนั้น
เออ มันเป็นหมู่นี่ อันนี้ ไม่ได้นี่
ครับ แล้วแต่ผู้ย่างพ้อครับ
ให้ละหมู่เขาอยู่ไสล่ะ
ครับ นี่ก็เห็นดอกหนึ่งเลยครับ โอ้ นี่ครับ เออ ดอกงามๆ เลยครับ
โอ้
มันมุ่นหมดแล้วอะ
ดอก เป็นจังซี่เนาะบาดนี้
ครับ ดอกน้อย ดอกใหญ่
เฮ็ดจั่งใดเอา ดอกงามค่ะ ตัวน้อยเอาบ่นี่
น้อยพอเอาก็เอา เออ ส่ำนั้นเอาอยู่
ตัวนี้มันสิได้เนาะ เอาไว้เขาสิจ่งไว้ให้เจ้าอยู่บ่
มันน้อยแฮงโพด
<laughs> รุ่น
โอ้ นี่ครับ พ้ออีกแล้วดอกหนึ่งครับ หมู่นั่น โอ้
บ่มีหมู่ซ้ำ
เคลียร์ เคลียร์หักขาหักดอกไปหมดครับ ครับ นี่ครับ ดอกนี่นะ ดอกน้อยจุ๊บ โอ้ ครับ อันนี้ก็เอาไปนี่ครับ ต้นนี้กำลังจะโผล่มาครับ
ผมมันไหวแน่ต้นน้อย
นี่
เหลือเขาบ่
ครับ ครับ นี่ก็เห็นดอกหนึ่งนะครับ
บ่มีหมู่ดอกคันเฮ็ด นี่บ่ดอกหนึ่ง
เห็นอีกแล้วครับ ดอกน้อย
บ่น้อยแล้ว ขาบอกใหญ่ อุ๊ย บัดก็เม็ดเลยนะ โอ้ คือบ่เห็น ตาย หาเห็ดก็เม็ดหาย โอ้
มันนอนแองแมงอยู่นี่
นอนหลับบ่ ตื่น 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 ได้ตรงนี้แน่เลยนะ
ครับ ก็ได้เกือบพอแกงแล้วครับ ครับ อันนี้ก็ โอ้ เห็ดแป้งกำลังออกเด้อพี่น้องนี่ น้อยๆ นะครับ งามๆ เลย โอ้ ครับนี่ ก็เคลียร์หาครับนี่ ล้มปิ้นท้องปางงางเลยครับ ครับ ก็เห็นอีกแล้วครับ โอ้ บ่มีหมู่เลย ออกเทื่อละดอกครับ สองดอกเท่านั้น ล้ม
เคลียร์
ก็ต้องเคลียร์หาเด้อพี่น้อง
ไม่ต้องหลายอะโพด เห็ดเผิ้งหัวลิง อันนี้เห็ดเผิ้งหวาน
ให้มันคือหลายสี
หัวลิง เผิ้งหวาน
เผิ้งหวาน
เอาละบัดนี้
เห็นอีกแล้ว ไป
โอ้ โอ้ หลุดออกหมด
เคลียร์ครับ เคลียร์ คันเคลียร์ถืกจังซี่แหละ ก็หลุด ครับ มันก็หากันยากครับ บ่ใคร่ออกดอกเห็ดนี่ครับ ต้องเคลียร์หา ซ้ำแต่สิเห็นดอกหนึ่งก็ใช้เวลาโดนครับ เนี่ย น้อยๆ ครับ นั่น ดอกน้อยๆ ก็เอา ตัวนี้หายากโพดครับ เคลียร์จนวินละครับ ซ้ำแต่สิเห็นดอกหนึ่ง ครับ นี่ก็พอครับ โอ้ เคลียร์บันลม โอ้ ขายาวครับ หายหมวกหายหยังไปหมดนี่
หายหมวกกันน็อก โอ้
โอ้ ลูกมันเห็นบ่
ปาดขา
ขาเนี่ย
ขาโพด ขาโพ
ก็ต้องเคลียร์
โอ้ นี่หมวกกันน็อกอยู่นี่เอง อู้ ขาแหม่ ก็ตะยาน
ครับ ก็พอได้ต้มแล้วครับ ครับ ก็เห็นอีกแล้วครับ
เห็ดเผิ้งขมบ่
เผิ้งขมแล้วนี่
นี่คือบ่แม่นเห็ดเผิ้งหวานตัวนี้
เผิ้งหวาน ครับ นี่ก็เห็นอีกแล้วครับ ดอกหนึ่งอีกแล้ว
หายากครับ
นี่ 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 คือนี่ดอกมันน้อยๆ นี่นะ
เนี่ย ก็ว่ามันบ่มีดอก
ว่าแต่ยังกินดอกมันเบิด ป่าเห็ดครับที่มาหานี่ครับ มื้อนี้ก็บ่ค่อยออกดอกครับ หายากครับ เห็ดต้องเคลียร์หาจนตาลายไปนั่นแหละครับ ซ้ำแต่จะเห็นดอกหนึ่งครับ ดอกก็ดอกน้อยๆ จุ่มๆ ครับ ครับ นี่ก็เก็บผักติ้วแหละครับ เก็บไปต้มเห็ด
ผักติ้วก็งามคัก แบบเอาเสียมมาขุดไปปลูกเลย เออ ยอดเลย
ครับ นี่ไปหาเห็ดก็ได้แน่อยู่ครับ พอต้มอยู่ดอกครับ หายากครับ เห็ดบ่ค่อยออก ตั้งแต่สิเห็นดอกหนึ่งก็ โอ้ ตาลายหมด